เอาอีกละเก้าสุภัสสรากับเกรทวรินทรแอ๊วแบบนี้มีกลิ่นชัวร์อิวอาวแอลเอิดกันตลอดสำหรับคู่จิ้นที่หลายๆคนเชียร์กันอย่างเก้าสุภัสสรากับเกรทวรินทรอย่างล่าสุดที่หนุ่มเกรทลงภาพตัดเล็บตัวเองโชว์พร้อมแคปชั่นว่าเกรงรอ10วิ #ตัดเล็บไม่ตัดใจส่วนเก้าก็โผล่เข้ามาหยอดแอลทันทีว่าอยากตัดผมแต่ก็กลัวจะยาวไม่พอที่จะมัดใจเธอเกรทก็ตอบกลับว่า @สุภัสรา_sp มอเตอร์เรือของเราเรียกว่าแอลกันไปมาจนแฟนๆต้องร้องเอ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 ไปตามๆกันนอกจากนี้อีกหนึ่งคู่จิ้นของหนุ่มเกรทอย่างแจ็คกี้แม่น้องบองก็โผล่มาเชียร์ว่า @สุภัสรา_sp นั่นไงมีกินอีกแล้วแต่ว่าหยอดกันไปหยอดกันมาแบบนี้ระวังผีผลักเข้าจริงๆแบบไม่รู้ตัวและไม่ทันตั้งใจนะจ๊ะเก้าเกรท